มาแล้วเห็นไหมคำว่า Eco มาแล้ว คำว่า Eco สีเขียวๆเหนืออุณหภูมิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรถจะทำงานได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพของรถ เดี๋ยวผมจะปิด แล้วก็เลื่อนมาที่ Eco แล้วก็กดตกลง แล้วก็กดลูกศรย้อนกลับ แล้วก็กลับไปสู่หน้าจอปกติ
สนับสนุนวิดีโอโดย ร้านชานมคนนนท์กาแฟโบราณ เนตรกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ 0891613521
คราวนี้เดี๋ยวผมก็จะเริ่มสตาร์ทรถนะครับ เริ่มสตาร์ทรถ เหยียบคันเร่ง เอ้ยเหยียบเบรก แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท รถสตาร์ทมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวรอเขารีเซ็ตหน้าจอแป๊บหนึ่ง การควบคุมตรงนี้ในการปิดการเปิดปุ่ม Eco ตรงนี้ก็ควบคุมการเปิดปิดด้วยจอยสติ๊กตรงนี้นะ จอยสติ๊กด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับ เราก็เลื่อนขวา เลื่อนขวาดูหน้าจอ เลื่อนขวาขอซูมปุ๊บเลื่อนขวาไปที่ครั้งที่ 1เลื่อนขวาครั้งที่ 2เลื่อนขวาครั้งที่ 3มาที่รูปฟันเฟือง กดลูกศรลง มาที่คำว่าตั้งค่า กดปุ่มคำว่าโอเค กดปุ่มคำว่าโอเค ค้างไว้นะครับ ค้างไว้ปึ๊บเปลี่ยนแล้ว เลื่อนลูกศรลง เลื่อนลง เลื่อนลงมาที่คำว่า Eco มันปิดอยู่ของพวกของผมเนี่ยปิดของเพื่อนๆเนี่ย มันจะเป็นคำว่าเปิด ของคนอื่นจะเป็นคำว่าเปิดแบบนี้ แล้วเราก็กดปุ่มตกลง กดปุ่มตกลง กดปั๊บ มันจะเป็นปิด เราปิดซะ หลังจากนี้เราก็กดถอยหลังครับ กดปุ่มลูกศรถอยหลังตรงนี้ กดจึ๊บ กดจึ๊บ หน้าจอก็จะย้อนกลับมาที่หน้าตั้งค่า แล้วเราก็มาใช้งานในหน้าจอปกติของเรา หลังจากนี้คำว่า Eco Eco ที่มันขึ้นอยู่บริเวณทางด้านเหนืออุณหภูมิเนี่ยนะคำว่า Eco มันจะไม่ขึ้นละ ต่อไปนี้เราก็จะเหยียบคันเร่งได้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อย่างเต็ม limit เต็ม limit เลยคราวนี้จะทำงาน 144 แรงม้าเต็มๆ ไม่มีกัก ไม่มีหน่วง เหยียบพุ่ง เหยียบพุ่งนะครับ <coughs> ของเพื่อนๆ คนไหนที่เหยียบแล้วมีคำว่า Eco แสดงว่ายังไม่ได้ปิด ใครที่เหยียบแล้วมีคำว่า Eco แล้วมีคำว่า Eco เนี่ยมันยังไม่ได้ปิด คุณไปปิดตรงนี้ ด้วยขั้นตอนที่ผมบอกทบทวนอีกที สมมติว่าตอนนี้ผม ไปปิด Eco แล้ว วันนี้ผมอยากจะขับแบบประหยัดประหยัดแบบใจเย็นๆ ผู้ดีขับรถ ผู้ดีขับรถ ก็มาเหมือนเดิม เลื่อนลูกศรขวามือ เลื่อนลูกศรขวามือ ไปที่คำว่าตั้งค่า ตั้งค่ารูปฟันเฟืองนี่นะ เลื่อนลูกศรลงไปที่คำว่าการตั้งค่ากดคำว่าโอเคค้าง กดคำว่าโอเคค้างนะเลื่อนลูกศรลง มาที่คำว่า Eco ตอนนี้ผมปิดไว้อยู่ผมต้องการอยากจะเปิด Eco เปิดแล้วก็กดปุ่มถอยหลัง กดปุ่มถอยหลัง กดปุ่มถอยหลังเสร็จหน้าจอก็กลับมาหน้าจอปกติ คราวนี้ถ้าผมออกตัวเดี๋ยวออกตัวนะสาธิตการออกตัวให้ดู มันจะมีคำว่า Eco เกิดขึ้น ไม่มีเดี๋ยวนะมันช้าไปเดี๋ยวผมอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหาพื้นที่ก่อนนะครับ อะไรเดี๋ยวผมจะไปต่อ ใช้จับกล้องมือนี้อึ๊บ ถ่ายสองมือ อึ๊บ โอเคไปละ อึ๊บมาแล้วเห็นไหมคำว่า Eco มาละ คำว่า Eco สีเขียวๆเหนืออุณหภูมิเดี๋ยวนะ นี่ติดตลอด รถจะทำงานได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพของรถ เดี๋ยวผมขอจอด เดี๋ยวผมจะปิด ขออยู่ในที่พื้นที่ปลอดภัยก่อน ถ้าเราทำขั้นตอนนี้ตอนที่เราขับรถมันทำไม่ได้มันจะไม่ยอมให้เรากดปิดหรือกดเปิดเราจะต้องจอดรถให้รถหยุดนิ่งแล้วเราก็มาเข้าในการทำนะ กดเลื่อนขวาไป แล้วก็กดปุ่มตกลง กดลงมาก่อนหนึ่งทีกดปุ่มตกลง แล้วก็เลื่อนมาที่ Eco แล้วก็กดตกลง แล้วก็กดลูกศรย้อนกลับ แล้วก็กลับไปสู่หน้าจอปกติ หลังจากนี้ คุณเหยียบคันเร่งเท่าไหร่มันก็ไม่ไปแล้วครับ เข้าเกียร์ดีไปแล้ว เดี๋ยวนะ จากเนี้ยเราเหยียบคันเร่งแล้วเราจะรู้สึกเลยว่ารถเราวิ่งได้ดีขึ้น การตอบสนองคันเร่งการตอบสนองความฉับไวในการกดคันเร่งค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างดีค่อนข้าง ก็คือทันใจมากขึ้นรู้สึกได้เลยว่าเรา รถเราแรงขึ้นเรารู้สึกว่ารถเราแรงขึ้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอจอดไว้ก่อน อันนี้รวมไปจนถึงขั้นตอนการถอยหลังเลยนะ การถอยหลังมันก็ถอยเร็วขึ้นนะ คุณต้องระมัดระวังนะ คุณต้องตั้งสติให้ดีนะ ถอยหลังมันเหมือนแบบ มันมีกำลังในการถอยมากขึ้นอ่ะ เวลาถอยหลังคุณจะเคยชินมันจะค่อยๆถอยค่อยๆถอย ถ้าเราเปิดปุ่ม Eco นะเขาจะค่อยๆถอยค่อยๆถอย เราจะรู้สึกว่าถอยด้วยความปลอดภัย แต่เวลาถ้าเราปิด Eco ว่ามันถอยแบบพุ่งๆอ่ะ ถอยแบบพุ่งๆ เราต้องคอยควบคุมสติเราให้ดี อย่าใช้อุดมการณ์แบบตอนที่เรายังไม่ได้ปิด อ่ะ โอเค อึ๊บ คราวนี้ผมก็จะคุยเสริมอีก การที่ทำให้รถเราทำงานได้ เดี๋ยวดับเครื่อง การที่เราจะทำให้ Toyota Corolla Cross รุ่น 1.8 Sport ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริง ผมมีขั้นตอนอื่นๆเสริมมาอีก อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ที่คุณจะต้องทำเลยก็คือปิดปุ่ม Eco แล้วก็จะทำให้รถมีกำลังมากขึ้น ต่อมาไส้กรองอากาศเครื่องยนต์ครับ ไส้กรองอากาศเครื่องยนต์เพื่อนพยายามเปลี่ยนหน่อยนะเพื่อน เวลาที่เราขับรถไปแล้วเรากดคันเร่ง มันมีเสียงเครื่องยนต์มันดังฮือ แล้วรถค่อยๆทะยานออก รถค่อยๆทะยานออก มันรู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ยทำไมเครื่องมันทำงานเยอะจังวะ เฮ้ยทำไมรถมันหน่วง รถมันแบบ ไม่พุ่งตามแรงของเครื่องยนต์ที่อัตรารอบของเครื่องยนต์ที่มันวิ่ง เหมือนเครื่องแรงของเครื่องยนต์มันนำความเร็วของรถ มันนำก็เหมือนว่าเหยียบมันน่าจะพุ่งกว่านี้ อันนี้ไส้กรองอากาศตันครับ ไส้กรองอากาศตัน ของผมเนี่ยใช้มาประมาณปีครึ่งตกใจว่ารถเป็นอะไรทำไมวิ่งไม่ค่อยพุ่งเลยอะไรเงี้ย เช็คนู่นนี่นั่นไปล้าง วาล์วปีกผีเสื้อไปล้าง อะไรนะเซนเซอร์จับอากาศอะไอ้ตรงไส้กรองอากาศเขาเรียกว่าอะไร EGR เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยจำชื่อไม่ได้ Air 4ไปล้าง Air 4ไปล้างปีกผีเสื้อ อะไรก็ไม่ดีขึ้นจนสุดท้ายเอาลองเปลี่ยนไส้กรองอากาศ เปลี่ยนไส้กรองอากาศแล้วโอ้โห เฮ้ย <laughs> มันเห็นผลมากเลยไส้กรองอากาศเนี่ยเรียกว่าทำให้รถเราเนี่ยมีพลังมากขึ้นแล้วก็กินน้ำมันประหยัดมากขึ้นเรียกว่าเห็นชัดเจนอ่ะจากถังหนึ่งผมเคยวิ่งได้550ขึ้นไป550กิโลเมตรขึ้นไปต่อน้ำมัน1ถังเหลือแค่400ปลายๆนะเกือบเกือบ500ไม่ถึง500กิโลเมตรสักทีไม่ถึง500กิโลเมตรขับประหยัดก็แล้วขับอะไรไงก็แล้ว อย่างเงี้ยคุณเปลี่ยนไส้กรองอากาศแล้วคุณจะเห็นเลยคุณจะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นคุณจะได้อัตราเร่งเพิ่มขึ้นอันนี้อันที่2อันที่3ครับ น้ำมันที่เราใช้ผมแนะนำให้เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์95นะครับแก๊สโซฮอล์95เป็นขั้นพื้นฐานในการใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์95ราคาแพงครับ แพงกว่า91แพงกว่า E20 แพงกว่า E85 ของเราใช้ E85 ได้ด้วยรถ 1.8 Sport แต่ได้อัตราเร่งดีกว่า ได้อัตราจำนวนกิโลเมตรเยอะกว่าเจ้ารถ ไอ้รถที่ใช้ 85 E85 ใช้ E20 ใช้แก๊สโซฮอล์91 91 กับ 85 นี่แย่มาก <laughs> สำหรับผมในความรู้สึกผมนะแก๊สโซฮอล์91 กับ E85 เนี่ยอันนี้กินน้ำมันเยอะ อัตราเร่งแย่แต่ถ้า E20 กับแก๊สโซฮอล์95 ถือว่าได้พลังดีทีเดียวได้พลังทีเดียวอันนี้เหลือน้ำมันเบนซินพรีเมียมน้ำมันเบนซินพรีเมียมผมเคยใช้อยู่ครั้งตอนนั้นด้วยความที่รถมันไม่พุ่งเนี่ยนะรถไม่พุ่งผมก็ลองเติมน้ำมันไอ้เจ้าพรีเมียมของเชล ลงไปครั้งหนึ่งโอ้แม่งเงย รถกูได้พลังแบบบวกอีกมา20ตัวนะ <laughs> คือแรงมากน้ำมันชนิดนั้นครั้งที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองอากาศนะทำให้รถวิ่งดีขึ้นโอ้จับทางได้ว่า มันเป็นที่น้ำมันด้วยแล้วก็เลยเปลี่ยนไส้กรองอากาศพอเปลี่ยนไส้กรองอากาศเสร็จแล้วใช้น้ำมันพรีเมียมนะโอ้โห เฮ้ยนี่รถกูเหรอหรือรถใครมันลากรถกูด้วยวะเนี่ยอะไรเงี้ยความรู้สึกแบบ มันมีพลังสุดๆไอ้เจ้าน้ำมันพรีเมียมเนี่ยนะแล้วก็มันถนอมเครื่องยนต์ด้วยแต่ไม่ไหวอะสู้ราคาไม่ไหว <laughs> สู้ราคาไม่ไหวผมก็มีทางเลี่ยงอีกทางหนึ่งก็คือใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์95แล้วมีอย่างหนึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้ใครเคยทดลองใช้มาเล่าให้ผมฟังด้วยนะน้ำมันเบนซิน97ของบางจาก97ของบางจากนี่เราเดิม95แล้วมันมี97ของบางจากใครใช้แล้วมันคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังหน่อยว่ามันดีไหมมันเทียบเท่ากับพรีเมียมไหมพรีเมียมของเชลอะนะ มันใกล้เคียงกันไหมนะเอาผมมาย้อนกลับมาเรื่องผมมีอีกทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์95แล้วก็ซื้อหัวเชื้อของน้ำมันบางจากหัวเชื้อน้ำมันปตท.หัวเชื้อเบนซินของค่ายไหนก็ได้ค่ายไหนก็ได้น้ำมันหนึ่งถังคุณเติมไป1ขวดหรือ2ขวด1หรือ2ขวดรถคุณก็จะแบบ พุ่งพูดพูดพูดแต่ก็ประหยัดกว่าที่เราจะไปเติมน้ำมันพรีเมียมเต็มถังโอ้โหนี่ค่าใช้จ่ายด้วยว่า บวกไป10บาทต่อลิตรหรือมั้งน่าจะประมาณ10บาทต่อลิตรประมาณเนี้ยเกือบ10บาทเลยอะ แต่ถ้าเติมเจ้าตัวเนี้ย ไอ้เจ้าน้ำมันหัวเชื้อเนี่ย ของบางจากมัน70หรือ80บาทต่อขวด70หรือ80บาทมันจะมีบางช่วงครับ บางช่วงที่เขาลดโปรโมชั่น2ขวดร้อย2ขวดร้อยผมไม่มีตัวอย่างให้ดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับว่ารูปภาพไอ้เจ้าหัวเชื้อน้ำมันเบนซินของบางจากเป็นยังไงแต่มีของปตท.ด้วยแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ของปตท.ผมใช้ของบางจากเป็นหลักอันนี้ก็ มีข้อดีในเรื่องของการ ทำความสะอาดทางเดินน้ำมันทางเดินต่างๆที่น้ำมันเนี่ยมันไหลผ่านไปเนี่ยมันจะสะอาดหัวฉีดก็ค่อนข้างจะสะอาดดีก็เติมหัวเชื้ออันนี้ก็ได้เกือบเท่านะใช้ไอหัวเชื้อเบนซินเติมลงไป1ขวดหรือ2ขวดส่วนใหญ่ผมงี่เง่า <laughs> งี่เง่าบางทีอยากซิ่งๆก็2ขวดอะไรเงี้ยก็จะได้พลังมากขึ้นอีกนิดนึง ไอ้กระบวนการตรงเนี้ย มันทำให้รถ Toyota Corolla Cross รุ่น 1.8 Sport มีเรี่ยวแรงมีพละกำลังมีอัตราเร่งมีความทันอกทันใจเพิ่มขึ้นจากที่รถที่คุณถอยมาจากโชว์รูมเนี่ยถอยมาจากโชว์รูม แล้วคุณมาทำด้วยขั้นตอนแบบนี้รถคุณจะวิ่งดีขึ้นวิ่งดีขึ้นแล้วก็กินน้ำมันผมยืนยันว่ากินน้ำมันน้อยลงจริงๆ 1ปิด Eco 2ทำความสะอาดไส้กรองบ่อยๆนะทำความสะอาดไส้กรองบ่อยๆหรือไม่ไหวก็เปลี่ยนมันไปเลยนะแล้วก็ไส้กรองนี้มีเทคนิคนิดนึง ของแท้400กว่าบาทเบิกศูนย์400กว่าบาท ของเทียบ100บาท <laughs> ของเทียบ100บาทผมคิดว่าผมซื้อของเทียบมาใช้แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับของแท้นะไม่ต่างกันไม่ต่างกัน เปลี่ยนบ่อยๆดีกว่า สักอันนั้นผมใช้ประมาณปีครึ่งนะมันแย่มากอัตราเร่งอืดแล้วก็เฉลี่ยประมาณสักปีเศษๆจะครบอายุนะสำหรับผมใช้รถเยอะผมซื้อรถมา2ปีครึ่งตอนนี้ผมวิ่งไปเกือบ 70,000 แล้วผมใช้เยอะต่อ1วันแล้วใช้รถติดด้วยเข้ากรุงเทพฝุ่นเยอะๆด้วยนะ สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็น่าจะยืดเวลาไปได้อีกหน่อยนะ ไส้กรองอากาศเนี่ย เปลี่ยนหรือทำความสะอาดบ่อยๆเปลี่ยนทำความสะอาดบ่อยๆแล้วก็มาเติมน้ำมันที่มีประสิทธิภาพเช่นน้ำมันพรีเมียมน้ำมันแก๊สโซฮอล์95น้ำมันแก๊สโซฮอล์97นะบวกด้วยการเติมน้ำมันหัวเชื้อถ้าใครเติมพรีเมียมแล้วก็ไม่ต้องเติมหัวเชื้อ ถ้าใครเติม น้ำมันพรีเมียมไม่ต้องเติมหัวเชื้อใครเติมหัวเชื้อก็ไม่ต้องไปยุ่งกับน้ำมันพรีเมียมใช้แก๊สโซฮอล์95แล้วก็เติมหัวเชื้อถ้าอยากแรงก็เติมไป2ขวดอยากแรงก็เติม2ขวดถ้าอย่าง อยาก พอกำลังก็ขวดหนึ่งแต่ผมไม่ได้ใส่อย่างนี้ทุกถังนะประมาณ 4-5 ถังใช้น้ำมันประมาณ 4-5 ครั้งแล้วผมจะเติมหัวเชื้อนี่1ครั้ง 4-5 ถังเติมน้ำมันหัวเชื้อ1ครั้ง แต่ช่วงที่เติมน้ำมันหัวเชื้อเนี่ยถังไหนที่มีหัวเชื้อผสมอยู่เนี่ยเห็นภาพเลยว่ารถวิ่งดีขึ้นรถมีกำลังมากขึ้นเห็นภาพเลย <coughs> เอาเป็นว่า วิธีการแค่ตรงนี้ก็จะทำให้รถ standard เดิมๆนะโช้คเดิมยางเดิมเครื่องยนต์เดิม แล้วมันมีกำลังมากขึ้นมีกำลังมากขึ้นไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลยไม่ต้องไป remap ไม่ต้องไปทำขั้นตอนอะไรผมว่าเพียงพอ กับความห้าวของผม <laughs> เพียงพอความห้าวของผมเรียกว่าใช้งานได้เพียงพอเลยทีเดียวเอาเป็นว่า เพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถ Toyota 1.8 Sport ทดลองทำดูคล้ายๆแบบผมวิธีการแบบผมทดลองดูแล้วลองมาคอมเมนต์เล่าผมฟังด้วยนะครับว่าเห็นผลไหมได้ผลไหม รถดีขึ้นไหมลักษณะ แตกต่างจากผมมากน้อยแค่ไหน แต่ขอการันตีสุดท้ายนะการันตีสุดท้ายว่านี่คือวิธีการเฉพาะของผม ศูนย์โตโยต้าไม่ได้รับรองนะโตโยต้าไทยแลนด์ไม่รู้นะ <laughs> ทำวิธีการแบบนี้เพียงแต่ว่าผมทดลองทำแล้วมันเห็นผลยังไงก็มาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อเพื่อนๆจะเอาไปเป็นแบบอย่างไปทดลองทำหากผมผิดพลาดตรงไหนคอมเมนต์แนะนำให้ผมหน่อยนะครับว่าผมเชื่อถูกหรือผมเชื่อผิดวันนี้แค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณมากเฮ้ยอย่าลืมมากินกาแฟร้านชานมคนนนท์ที่ตลาดน้ำบางคูรัดนะครับซอยกันตนาหรือว่าซอยโรงพยาบาลบางใหญ่ผมเปิดร้านขายวันเสาร์วันอาทิตย์แนะนำเมนูกาแฟโคตรดีครับผมแม่งดีจริงๆวันนี้แค่นี้เองครับขออนุญาตเอารถไปดีดตามท้องถนนหน่อยครับบ๊ายบาย ขอเสริมอีกข้อหนึ่งครับผม เรื่องลมยางครับเพื่อนเพื่อนเรื่องของลมยาง standard ที่ติดอยู่ตรงที่ โครงสร้างประตูหน้าฝั่งคนขับมันจะมี สติกเกอร์ที่ติดว่าควรจะเติมลมยางเท่าไหร่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเติมลมยางเกิน standard เติมลมยางเกิน standard ไปสักหน่อยหนึ่งแล้วรถเราจะมีกำลังมากขึ้นจะประหยัดน้ำมันมากขึ้น เติม standard ก็ได้นะไม่ผิด แต่ผมชอบเติมให้เกิน standard อันนี้ก็เฉพาะอุดมการณ์ส่วนตัวของผมนะไปลองไปดูคลิปของผมผมเขียนแนะนำวิธีการว่าการเติมลมยางเนี่ยบ่งบอกถึงบุคลิกของรถแตกต่างกันนะมีเติมลมยางต่ำกว่า standard เติมลมยางเท่า standard แล้วเติมลมยางแข็งกว่า standard แล้วบุคลิกของรถจะเป็นยังไงถ้าเติมแข็ง รถจะวิ่งดีขึ้นรถจะทรงตัวดีขึ้นการโคลงตัวน้อยลงแล้วก็เสียงยางที่เข้ามาในห้องโดยสารน้อยลงแต่มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะเหมาะแค่ไหนผมแนะนำให้ไต่ความแข็งของยางและใช้สัก1สัปดาห์แล้วก็เพิ่มความแข็งเข้าไป เช่น standard 38หน้า38หลัง38คุณก็ลองเติม40หลัง40หน้า40หลัง40ก็ลองขับดูสักสัปดาห์ลองศึกษาดูว่า อาการของรถจะเป็นยังไงแต่วิธีนี้ผมแนะนำให้ค่อยๆเติมเพราะว่าระยะเบรกจะเปลี่ยนระยะเบรกจะไม่หนึบเท่าเดิมระยะเบรกจะยืดขึ้นระยะเบรกจะยืดขึ้นแต่ไม่ได้ยืดจนเบรกไม่อยู่ไม่ได้ยืดจนเอารถไม่อยู่มันต้องศึกษาสักระยะหนึ่งแล้วเพื่อนๆจะคุ้มเพื่อนๆจะเข้าใจว่าระยะเบรกของรถเราจะไปขนาดไหนสำหรับผมถนัดอยู่ที่ลมยางหน้า40หลัง43หน้า40หลัง43สำหรับผมจะถนัดตรงนี้ผมก็เติมไปจนถึงหน้า45หลัง45ผมก็เติมเลเวลอย่างเงี้ยลองเติมลองไล่ไปไล่มาไล่ไปไล่มาแล้วก็จับอาการดูของผมถนัดอยู่ที่หน้า40หลัง 43 รถจะนิ่งขึ้นเลี้ยวโค้งจะโยนน้อยลงออกตัวรถจะดีขึ้นกินน้ำมันน้อยลงเสียงยางเข้าในห้องโดยสารจะน้อยลง แต่ ถ้าวิ่งความเร็วต่ำโอ้โหกระดึกกระดักกระดึกกระดักกระดึก รถโคลงเคลงมากๆถ้าวิ่งด้วยความเร็วต่ำให้วิ่งความเร็วต่ำแบบหยอดๆแล้วจะลดอาการโคลง ได้มากเลยทีเดียววิ่งหยอดๆก็ จะช่วยเสริมแรงวิธีการนี้ทั้งหมดนะมี ปิด Eco มี ใส่กรองอากาศทำความสะอาดหรือเปลี่ยนใหม่แล้วก็มี น้ำมันหรือว่าเติมหัวเชื้อน้ำมันหรือว่าเลือกชนิดน้ำมันที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ปรับ ลมยางนะปรับลมยาง ทั้งหมดนี้นะ ผมนั่งไปเที่ยวนะขับรถไปเที่ยวกับครอบครัวขับรถไปเที่ยวกับครอบครัว เต็มคันรถเลยนะ4 คน 5 คนเลยตอนนี้ลูกมีแฟน5 คนในรถเรานั่งไป5 คนผมด้วยสัมภาระท้าย น้ำมัน1ถังนะผมวิ่งได้700โล700-800โล ก็เพื่อนๆลองสาธิตลองทดลองดูนะได้700-800โลต่อ1ถังเรียกว่าวิ่งทางยาวไกลๆแต่ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณ500กิโลเมตรขึ้นไป500กิโลเมตรขึ้นไปเพื่อนๆได้แค่ไหนลองมาเล่าให้ฟังเราจะได้มาเป็นแก๊งเดียวกันของสายซิ่งแบบไม่ตกแต่งอะไรมากมาย <laughs> โอเคครับผม